นะคะ พี่ๆนักท่องเที่ยวเขามาเนาะ อ่า นี่ก็ อุ้ย เสียงหล่อมาก พี่ๆได้ยินเสียงไหมคะ ไม่รู้ว่าจะจะได้ยินหรือเปล่า ถ่ายมาเดินมาไม่ทัน คุณปู่เขาร้องตอบค่ะเมื่อกี้
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้เราก็ จะมาลองให้ปู่กินเงาะที่เราแกะไว้นะครับผม
โอ้คุณปู่เคยกินเงาะมาก่อนไหมคะ
อันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าเรามาลองนะครับ
ลองดู
ครับผม
เอ่อ น้องนิกต้องแจ้งพี่ๆก่อนนะคะ ว่าเราไม่รู้ว่าคุณปู่จะกินหรือเปล่า แต่ถ้าไม่กินเราก็ไม่ได้บังคับให้คุณปู่กินนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยค่ะ
อ่า
โอเค เดี๋ยวน้องนิก แอบอยู่ฝั่งนี้ อ่ะ ลองดูกันเนาะนะคะ พี่ๆ ต้องขอบพระคุณผู้ใหญ่นะคะ ท่านสนับสนุนเงาะมาให้ครอบครัวตาแป๋วนะคะ เราก็ได้เอ่อแบ่งมาให้คุณปู่ทองใบด้วยนะคะ แกะเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ เงาะแกะเปลือกแล้วนะ หม่ำหรือเปล่าคะอ่ะใส่งวงไปแล้วค่ะ หม่ำไหม อู้กินตาอ้วน คุณปู่กินเงาะ หนึ่งสอง นี่อู้ หนึ่งสองสาม งามเขาเคี้ยวด้วยนะคะ พี่พี่สังเกตดูปากเขาเคี้ยวอยู่นะคะ อู้
นะครับ
ถูกใจเขาเลยค่ะพี่พี่ มีรสหวานนะคะ แล้วก็หอมๆเนาะว้าว
แล้วก็
ไม่คิดเลยว่าคุณปู่จะชอบกินนะคะ โอ้ดูเหมือนจะชอบด้วยค่ะ นี่ใส่ไปในอันรูรูงวงเขานะคะ รูขนาย ดูค่ะ ขนาดตกยังเก็บขึ้นมากินเลยค่ะ นี่ดูค่ะพี่พี่ โอ้โห ถูกใจมากหนึ่งสอง นี่อือถูกใจเขา หนึ่งสองโอ้ดูค่ะ มุมข้างล่างบ้าง ดูนะคะ ดูปาก อู้ขนองขนองร้องเร็วเร็วเร็วๆตาอ้วน อือ คุณปู่ขนองร้องค่ะเมื่อกี้แล้วจะบอกว่าเร็วๆหน่อยตาอ้วน ดูค่ะเขาเอางวงกวักไปแล้วเขาจะรู้เลยนะคะ ดูค่ะ เอาเข้าปากแล้วเอางวงมายื่นรอ กินเงาะเลยน่ารักน่าเอ็นดูมากค่ะ <laughs> คุณปู่กินเงาะนะคะ ก็ไม่ได้กินในปริมาณที่เยอะเกินไปนะคะ พอดิบพอดีเนาะ ประมาณยี่สิบลูกได้ค่ะ อ่าคุณปู่เคี้ยวก่อน พอแล้วยัง พอแล้วยังคะ อ๋อ ถูกใจเขาเลยหวานๆ โอ้เขาเก็บอันข้างหน้ามันตก เขาเขาดมกลิ่นข้างหน้าดูค่ะพี่ๆดูเขาเก็บ โอ้ย คุณปู่ไม่ยอมให้หลุดรอดไปเลย เก็บเรียบทุกอย่างเลย อ่ะกินอีกไหมคะ หรือว่าพอแล้ว หนึ่งสอง นี่ โยนเข้าปากไปเลย <laughs> อ๋อหมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอคะ กินไปด้วยขาที่ห้าโชว์ด้วย ห้าสิบแต่ก็ยังแจ๋วนะจ้าหลานๆ อ๋อ เสียงเสียงรถบัสค่ะ พอดีวันนี้มี พี่ๆนักท่องเที่ยวเขามาเนาะเสียงรถบัส
นะจับเลยครับ
อ่ะ
เราละอะไร
อ่ะ โอเค พอดีคุณปู่เอ่อได้ยินเสียงรถบัสนะคะนู่นค่ะ รถบัสกำลังเอ่อกลับนะคะ พี่ๆนักท่องเที่ยวเขามาเนาะ อ่า นี่ก็ อุ้ย เสียงหล่อมาก พี่ๆได้ยินเสียงไหมคะ ไม่รู้ว่าจะจะได้ยินหรือเปล่า ถ่ายมาเดินมาไม่ทัน คุณปู่เขาร้องตอบค่ะเมื่อกี้ อุ้ย ได้ยินไหมเนาะน้องนิกจะถ่ายทันไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปรีคลิปดูใหม่นะคะพี่ๆ ไม่รู้ว่าตัวเองเดินมาทันไหมนะคะ เมื่อกี้ไม่รู้ว่าเสียงจะชัดหรือเปล่า ยังไงพี่ๆคอมเมนต์บอกน้องนิกหน่อยนะคะ ใจเย็นๆค่ะคุณปู่ เขาก็คิดว่าเราจะเอาเงาะมาให้เขา แต่ว่าเราไม่ได้เดินเอามาให้นะคะ โอ้ยงอแงเหมือนตาแป๋วเลยนะคะเนี่ย <laughs> เนาะ <laughs> ตอบรับค่ะรู้ค่ะ เสียงคะนองมาแล้วค่ะ <laughs> เขาก็รู้นะคะ รู้ว่าเรามาทำความสะอาดนะคะ บางทีอาจจะตกใจเมื่อกี้เสียงรถรถบัสด้วย แล้วก็ เอ่อ ไม่เห็นตาอ้วนอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ งงๆ
ครับลองหาพระควานเสือนะครับผม
เออ ลองหาพ่อควานเสือมาช่วยด้วย <laughs> ก็เลยแกก็งงๆนะคะ เมื่อกี้พอดีเมื่อกี้มีเสียงรถบัสด้วยก็เลยแกก็เลยขนองยาวเลยนะคะ อืม มาเลยกวาดออกมาเลย คุณปู่เขาวัยนี้เขายังเป็นแฟนกับตัวเองอยู่ไหมคะตาอ้วน
ไม่ครับผม
ไม่แล้วเนาะ แต่ถ้าเป็นวัยพ่อแสนสุขก็ยังยังยังเป็นแฟนกับตัวเองอยู่นะคะ ยังมีความต้องการที่อยากจะมีแฟนนะคะ อ่า แต่วัยคุณปู่นี่ก็ไม่รู้ว่า ยังมีความต้องการอยากจะมีแฟนไหมหรือว่ายังช่วยตัวเองไหมเพราะอันนี้น้องยังยังไม่เคยเห็นนะคะ เอ้ย เป็นแฟนกับตัวเองนะคะ พี่ๆอ่า แต่ว่าขาที่ห้าของคุณปู่ก็มา standby ตลอดนะคะ บางทีจุท้องเลยนะคะ ดึงดึงดึงจุท้องเลยนะคะ นี่คุณปู่ก็เพิ่งกินอิ่มในรอบบ่ายนะคะ รอบตอนนี้ประมาณบ่ายเกือบบ่ายสามนะคะ บ่ายสามกว่าแล้วแหละ ประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆ พี่ๆจะได้ยินเสียงคะนองมาเรื่อยๆนะคะ วันนี้คุณปู่อารมณ์ดีค่ะ แต่เมื่อวานอารมณ์ไม่ดีนะคะ <laughs> แต่วันนี้อารมณ์ดีค่ะ สังเกตดูจากแววตาแล้วก็เสียงตอบรับนะคะ ที่ให้การตอบรับที่ดีนะคะ กับพ่อควานเขาแล้วก็กับตาอ้วนนะคะ ผู้ช่วยตัวน้อยๆนะคะ คุณปู่ก็ให้การตอบรับได้อย่างดีนะคะพ่อควานก็บอกว่าวันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้แบบตึงอะไรใส่กันเลยนะคะ วันนี้คุณปู่อารมณ์ดีค่ะ พี่ๆ ถ้าเป็นเมื่อวานเนี่ยโอ้แกตึงเลยนะคะ แกอารมณ์ไม่ค่อย ไม่ค่อยดีนะคะ แต่ละวันอารมณ์จะไม่เหมือนกันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเนาะพี่ๆค่ะแต่พ่อควานแกก็อยู่ ดูอย่างใกล้ชิดนะคะ ทุกวัน จะไม่ได้อยู่แค่ตอนไปตัดหญ้าเท่านั้นเองค่ะ พี่ๆนะคะ เวลาไหนพ่อควานไปตัดหญ้าก็จะมีลูกหลานเฝ้าคุณปู่อยู่ตลอดนะคะ ให้กำลังใจคุณปู่เขาอยู่ตลอด
มาเอา มา
อืมเอาเร็วหน่อยแล้วอ้วน หิวเงาะแล้ว <laughs> กวาดเสร็จก็ให้หม่ำกล้วยกันต่อจ้า อืม มีอีกสักสามคันไหม สามคันรถมีอีกไหม <laughs> นี่ให้กินกล้วยด้วยแล้วก็กินอ่ากินเงาะด้วยนะคะ เงาะจะสอดไปในงวงหรือไม่ก็ใส่ไปในมือนะคะ ดูค่ะ เนาะ งำคุณปู่เขาจะโยนเงาะเข้าปากเลยนะคะ ด้วยความที่เงาะเนี่ยเป็นลูกเล็กนะคะ ดูค่ะควานหาเงาะ เหมือนเห็นเงาะตกหรือเปล่าคะไหนน้องนิกหาให้ก่อน ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นจ้า
เช้า เอ้ยเสียบอก
ไม่เห็นเงาะเขาหาเงาะ <laughs> เออเงาะ
กินแล้วเฮ้ย
คุณปู่กิน เยอะแล้วค่ะ วันนี้กินกล้วยเยอะด้วยเดี๋ยว ค่อยกินใหม่วันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะอ่า วันนี้เอาเท่านี้พอ <laughs> พรุ่งนี้กินใหม่ เพราะว่าทั้งวันนี้คุณปู่ก็กินกล้วยมาทั้งวันแล้วนะคะ พี่ๆ ถึงน้องนิกไม่ได้มาถ่ายเพราะควานเขาก็ให้กินอยู่เรื่อยๆนะคะ
เวียนเลย
อันนี้เอ่อเก็บกวาดทำความสะอาด เก็บเศษใหญ่ๆไปแล้ว เราก็จะกวาดในเศษส่วนของเศษเล็กๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ใบเล็กๆหน่อยกิ่งก้าน ต่างๆนะคะ ที่มันคาดมันเอาไปไม่ได้นะคะ เราก็ใช้ ไม้กวาดทางมะพร้าว กวาดกันต่อนะคะ
เอา สี่เป็น
คุณปู่เขาไม่ได้ร้องอ้อนทุกวันนะคะพี่ๆ นี่หายเสียงอ้อนไปเกือบอาทิตย์วันนี้เพิ่งมาค่ะ
ลองหาควานเสือนะครับผม
อืม เพราะว่า
ควานเสือช่วยด้วย
เอ่อแต่ละวันอารมณ์แกก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เหมือนคนเรานี่แหละค่ะพี่ๆ มีวันอารมณ์ดี มีวันอารมณ์ขึ้นเนาะ ยิ่งคุณปู่อยู่ในช่วงที่เราต้อง เฝ้าระวังในส่วนของอาการจะตกมันนะคะ ก็เราก็บอกอารมณ์ที่แน่ชัดไม่ได้นะคะ เห็นพ่อควานเขาเดินมา เขากำลังเอาหญ้ามาให้ <laughs> ตกกระจาย <laughs> คิดถึงพ่อเสือแล้วครับ
เสือมาแล้วควานเสือมาแล้ว
<laughs> พ่อเสือของผมมาแล้ว พอดีเมื่อกี้เขาเห็น พ่อควานกำลังหยิบหญ้ามาเห็นรู้เลยนะคะ
ครับ
สวัสดีครับ ก็รู้เลยว่าเออเนี่ย
เราอันนี้เรามาแอบทำความสะอาดกลางเขาเรา
จะได้กิน <laughs> โอ้ดูพุงค่ะพี่ๆคุณปู่ตุ้ยนุ้ยมากเลยนะคะ อ้วนตุ้มปุ๊กเลยนะคะยังไงก็ พี่ๆท่านใดมาเที่ยวมาเล่นมา ตั้งใจมาเนาะยังไงก็อย่าลืมแวะมาหาคุณปู่พลายทองใบนะคะคุณปู่อยู่หน้าประตูทางเข้าเลยค่ะพี่ๆมองมาทางซ้ายก็จะเห็นคุณปู่เลยนะคะยืนหล่อๆ อยู่เชือกเดียวนะคะอ่า <laughs> ยืนอยู่คนเดียวนะคะยังไงก็ ฝากพี่ๆมาให้กำลังใจนะคะ ถ่ายภาพกับคุณปู่ก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าควานไม่อยู่ห้ามเข้ามาใกล้โดยเด็ดขาดเลยนะคะพี่ๆ ถ้าไม่มีใครอยู่ห้ามมาใกล้เลยนะคะแต่ถ้ามีคนอยู่ก็เข้ามาใกล้ในบริเวณที่ เท่าที่จะถ่ายภาพได้นะคะอาจจะไกลหน่อยนะคะช่วงนี้ต้องระวังเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้คุณปู่ด้วยเนาะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะแล้วก็ขอบพระคุณผู้ใหญ่นะคะที่ท่านสนับสนุนเงาะมาให้ครอบครัวน้องมินนี่เราก็ได้แบ่งมาให้คุณปู่พลายทองใบด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ